สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จริงๆวันนี้ยังไม่มี Product อะไรมาโชว์นะ แต่ว่า อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ความประทับใจอีกหนึ่งความประทับใจกับ แบรนด์นี้นะคะ Louis Vitton <laughs> คือเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะ เพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาเมื่อประมาณแบบ 2-3 เดือนเนี่ย คือแบบเพิ่งกลับมา <laughs> ด่วนๆ สดๆร้อนๆเลย แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแพมก็จะแบบ ได้มีโอกาส take trip ไปไทยแลนด์ ไป ตุรกี ไปนั่นไปนี่คือไปหลายประเทศมาก แล้วก็SA ที่เนี่ยเขาก็จะแบบ พอเขามี Product ใหม่ๆอะไรเงี้ยเขาก็จะ text หาอะไรเงี้ย แล้วแพมก็จะได้บอกเขาว่า โอ้ คือตอนเนี้ยช่วงเนี้ยเราไม่อยู่ ฉันไม่อยู่นะ ฉันกำลังเดินทางอะไรนี่นี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วก็เขาแบบโอ้เขาก็จะ คือเขาก็จะรู้ตลอดว่า โอเค ช่วงนี้แพมไม่อยู่ ช่วงนี้แพมไปต่างประเทศอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะคะ แล้วพอ กลับมาถึงบ้านปุ๊บ ก็จะมี Surprise Package นะคะ ส่งมาให้ที่บ้าน แล้วก็แบบ เฮ้ย จาก Louis Vitton เหรอ คืออะไร เราเท่าที่ เท็กซ์มานี่ฉันไม่ได้สั่งอะไรเลยนะ อะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็แกะดู ก็จริงๆแกะแล้วแหละ แต่ว่าอยากจะมาแชร์ คืออยากจะมาแชร์ประสบการณ์ความประทับใจหนึ่งที่แบบว่าเขาแบบน่ารักมากอ่ะ มันก็เข้าใจว่ามันคือการตลาด แต่ว่า อีกอย่างมัน อย่างที่บอกคือบางครั้งอ่ะ มันทำให้ คือมันดีต่อใจเนาะ คือ อะไรก็แล้วแต่มันเป็นเทคนิคนิดนึงที่ทำให้ customer เนี่ยรู้สึกประทับใจนะคะ ก็เราก็แกะมาดู ก็จะเป็น ตัวนี้นะคะ ทาดา เป็นน้ำหอม เป็นน้ำหอมจาก Louis Vitton นะคะ แล้วข้างในนะคะ ข้างในก็จะมี การ์ดใบเล็กๆอย่างนี้ แล้วเขาก็เขียนว่า แกะออกมาดูแล้วก็แบบ ก็เป็นการ์ดแบบนี้ ข้างในนะคะ เขาก็เขียนว่า welcome back home ก็คือประมาณว่า welcome back from your trip I look forward to hearing all about it ก็คือแบบว่าคือ ต้อนรับการกลับมา หลังจากที่ไปทริปมานะคะ ก็จริงๆแล้วก็แบบว่าคือ อยากรู้ว่าแบบ เอ้ย ไปทำอะไรมาบ้าง นั่นนี่นี่นั่น อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลงชื่อเป็น SA ของแพม ที่นี่นะ น่ารักมากๆ คือเขาแบบ เขาใส่ใจดูดิ คืออะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย มันดีต่อใจ customer เนาะ คือเนี่ยแหละเป็นเทคนิคการตลาดที่ดีมากนะคะ แบบหนึ่ง ในนี้ก็จะเป็น perfume นะคะ เป็นน้ำหอม แกะเลย แกะยังไงวะ ต้องแกะตรงนี้นะคะข้างคือปกติเราจะแกะข้างบนใช่ป่ะ แต่นี่คือ มันจะมีซีลอยู่ตรงนี้เห็นไหมก็ต้องแกะจากข้างๆก็ได้อย่างนี้เขาก็มีแกะออกจากข้างๆ เสร็จแล้วเนี่ยก็ แกะจากข้างแบบนี้นะคะ เป็นแพ็กเกจแบบนี้อยู่ข้างในนะคะทุกคน น่ารักดีว่ะ ประมาณนี้ ข้างบนก็จะเป็น LV อะไรแบบนี้นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ เป็นชื่อ รุ่นน้ำหอม อู้ชะดา นี่ น่ารักมาก นี่นะคะ ก็เป็นของขวัญการกลับมาจากทริปนะ ก็ประมาณว่า welcome back like from your trip gift อะไรประมาณนี้ คือ กลิ่นนี้ นี่ขวดมันน่ารักสุดๆเลย คือแบบเหมือนห้องแลบอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็น LV เสร็จแล้วเอาขึ้นมาอ่ะ ปุ๊บ มันเป็นแบบ suction ค่ะทุกคน suction เฮ้ยหอม เฮ้ย ใช้ได้เลย ก็ประมาณนี้นะคะ ปิด แล้วก็เปิดหัวจุกสเปรย์อยู่ตรงนี้ กลิ่นจะ นวลๆเลย กลิ่นนี้จะนวลๆเลย นัวๆ เฮ้ยหอม หอมจริงๆ not bad เลยนะ กลิ่นประมาณแบบว่า จะกลิ่นแบบ spring spring นัวๆ นุ่มๆ มีกลิ่นหอมของดอกไม้ แต่ไม่รู้ว่าคือดอกอะไร <laughs> เอ้ย แต่หอมจริง กลิ่นนี้หอมมากค่ะทุกคน น้ำหอมของ Louis Vitton นะคะ ใครยังไม่เคยใช้ไปดมไปตบได้ แล้วก็ที่ไทยอ่ะ ตอนนั้นเขาจะให้แบบ sample มาด้วยนะ ก็ลองไปเวลาไปซื้อของก็ลองถามดูว่า เอ้ย you มี sample แบบน้ำหอมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าทำได้มาเหมือนกัน แต่ว่าไม่น่าจะใช่กลิ่นนี้นะ แต่ว่า เอ้ย น้ำหอมดีมากเลยอ่ะ กลิ่นหอมมาก อันนี้นะคะ เป็นชื่อรุ่น เป็นชื่อกลิ่น Attrape Reves นี่นะคะ อ่ะ ใครไม่ดูลองไป search ดูแล้วกันว่ามันคือกลิ่นอะไรเนาะ เพราะว่า ราคายังไม่ได้เช็คนะคะทุกคน แต่ว่า เออ หอมมาก หอม หอมค่ะ หอมมากเลย เฮ้ย คือแบบว่า คือ นิดอีกนิดนิดนึงอะคือเราว่ามันแบบ นะ มันคือความดีต่อใจจริงๆ คือ เราชอบ service พวกนี้มากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของการตลาดอย่างที่บอกคือ มันง่ายมากอะที่จะ impress customer อะไรอย่างเงี้ย ที่จะ keep customer ให้อยู่กับเราไปนานๆ ก็คือ show spirit ว่าเราใส่ใจ ว่าเราแบบว่า แคร์เราแบบ care you อะอะไรเงี้ย คือแบบอันเนี้ยซึ่ง ประสบผลนะ <laughs> คือเราส่งเทคไป thank you เลยล่ะ เพราะว่าเราแบบเฮ้ยมันเซอร์ไพรส์จริงๆ คือแบบว่าเฮ้ย you เราไม่ได้คาดหวังนะ แล้ว you ส่งมาให้แล้วแบบเออมันเซอร์ไพรส์อะมันเป็นอะไรที่แบบดี นะ ประมาณนี้อะค่ะ ก็คืออยากจะมาแชร์ความ ประสบการณ์ความรู้สึกที่แบบว่าที่มีกับ นี่นะคะ Louis Vitton SA Louis Vitton คือน่ารักมากค่ะทุกคน น้ำหอมก็หอมมาก <laughs> หอม ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ใครยังไม่เคยตบยังไม่เคยดมก็ลองไปดมกันกลิ่นนี้ใช้ได้หอมมากจริงๆ confirm นะยี่ห้อนี้ Louis Vitton กลิ่นนี้ พูดไม่ถูกอ่ะ มันเรียกว่าอะไรอ่ะ Attrape Reves เนี่ยเหรอ Attrape ไม่รู้ว่ามันเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะทุกคน ยังไงก็มา correct ให้ด้วยนะคะ Attrape Reves Reves I don't know <laughs> ประมาณนี้จ้าก็ เท่านี้นะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย